คือเจ้าหญิงของชนเช้าไทยที่ทำเพื่อคนไทยทั้งกายและใจทุกวันทุกเวลานี่คือเจ้าหญิงยินดีที่จะทำให้ผู้ป่วยแล้วก็ขอสรเสริญแพทย์ พยาบาลแล้วก็ข้าราชการของทุกจังหวัดที่มาช่วยคนป่วยซึ่งบางคนก็เลยติดไปเลยก็นับว่าเป็นผู้ที่เสียสละมากค่ะก็หวังว่าทุกคนโน้ย้ใกล้จะผ่านแล้วอีกนิดนึงเราต้องผ่านให้ได้ จากพระดำรัสในศาสตราจารย์ดต็ตรสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศีสว่างควัรัชติยาราชนารีพระราชทานไว้เมื่อวันที่19เมษายนพุทธศักราช2564ณตำหนักทิพี่มานอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมา สะท้อนให้เห็นถึงความห่วงใยในพระองค์ที่มีต่อแพทย์พยาบาลบุคลากรทางการแพทย์และประชาชนที่กำลังประชิญกับการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ระลอกที่3ที่แพร่กระจายอย่างรวดเร็วและส่งผลกระทบกระจายไปเป็นวงกว้างทั้งนี้ทรงติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดโดยเฉพาะอย่างยิ่งหน่วยงานที่ให้บริการด้านสุขภาพและโรงพยาบาลที่จะต้องปรับตัวในการรับมือต่อการระบาดอย่างทันท่วงที ด้วยสายใยแห่งรักสายใยแห่งความผูกพันที่พระองค์ทรงมีต่อประสบกรณรชาวไทยเพื่อดูแลด้านการแพทย์การสาธารณาสุขและพัฒนาคุณภาพชีวิตไปพร้อมๆกันแม้ว่าในสภาวาการที่ยากลำบากในการดำรงชีวิตของประสบก,กรณพระองค์ได้พระราชทานความห่วงใยพระราชทานขวัญและกำลังใจพร้อมกับพระราชทานความช่วยเหลือไปอย่างทั่วถึง และจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด COVID -19 ที่ผ่านมาสายทานน้ำพระทยพระราชทานส่งถึงแพทย์พยาบาลและบุคลากรทางการแพทย์ที่ต้องรับภาระความเสี่ยงสูงในการเป็นแนวหน้าต่อสู้กับสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด COVID -19 รวมถึงโรงพยาบาลต่างๆในชนบทห่างไกลที่ต้องดูแลรักษาสุขภาพของประชาชนให้สามารถเข้าถึงการรักษาได้อย่างมีประสิทธิภาพและได้มาตรฐาน ทรงจัดหาเครื่องช่วยหายใจเพื่อพระรานชาให้โรงพยาบาลต่างๆตลอดจนมีพระดริในการพัฒนาและส่งเสริมการผลิตเจลแอลกอฮอล์ล้างมือที่ได้มาตรฐานสำหรับให้บริการแก่ผู้ป่วยในโรงพยาบาลและหน่วยงานต่างๆในประเทศเพื่อสุขอนามัยและเพิ่มประสิทธิภาพในการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 นอกจากนี้ยังทรงเน้นสร้างความรู้ความเข้าใจให้กับประชาชนถึงโรคเชื้อไวรัสโควิด COVID -19 การทำระบบสาธารณาสุขในประเทศไทยก้าวเข้าสู่ยุคดิจิทัลมุ่งเน้นประสิทธิภาพการให้บริการทางการแพทย์ที่มีความคล่องตัวและตอบสนองต่อการเปลี่ยนแปลงรูปแบบการดำเนินชีวิตชีวิตวิถีใหม่หรือนิวนอร์มัลทั้งนี้เพื่อเป็นการเพิ่โมโอกาสทางการเฝ้าระวังและป้องกันการแพร่กระจายของเชื้อไวรัสโควิด COVID -19 ในประเทศไทย ศาสตราจารย์ดรสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระรีสว่างควัตวาระขัตติยราชนารีมีพระดำริให้ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เก็บข้อมูลเกี่ยวกับการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ในประเทศไทยให้มากขึ้นเพื่อให้เป็นฐานข้อมูลในการวางแผนป้องกันและวางแผนการดูแลประชาชนชาวไทยในอนาคต จึงเป็นที่มาของโครงการบำเพ็ญพระกุลโครงการตรวจภูมิคุ้มกันต่อโรคโควิด -19 ในชุมชนชาวไทยและเป็นการสร้างองค์ความรู้ใหม่ตลอดจนการต่อยอดนำผลการวิจัยไปประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อชุมชนและประเทศชาติต่อไปตามพระปณิธานด้วยทรงมุ่งหวังให้ประชาชนชาวไทยมีสุขภาพอนามัยและคุณภาพชีวิตที่ดีและได้มาตรฐานเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจแก่ประชาชนของพระองค์ให้ก้าวผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกัน เพชรม่ีแสงเพชรข่าวในพระราชสำนักรีบเปรียงนี่คือเจ้าหญิงของชนชาวไทยที่ทำเพื่อคนไทยทั้งกายและใจ